มาพูดถึงผลไม้ไทยชนิดหนึ่งมะละกอ เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของครัวไทยเลย ก็มีเรื่องราวการเดินทางอันยาวนานแล้วก็น่าสนใจกว่าที่เรารู้กันนะ ต้นกำเนิดมะละกอจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มาจากประเทศไทยนะครับ แต่กลายเป็นว่าพันธุ์ที่มันโตในไทยเนี่ยกลายเป็นที่นิยมของทั้งโลก แล้วชาวต่างชาติเขาก็ทวินหากันมากเลยมะละกอไทย ต้นกำเนิดนะมาจากประเทศในแถวแถวอเมริกากลางแล้วก็เม็กซิโกในทวีปอเมริกาเหนือครับ ถูกค้นพบโดยชาวยุโรปในช่วงศตวรรษที่ สิบหก นู่น ก่อนจะถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกด้วยนักเดินเรือชาวสเปนกับโปรตุเกส เขาก็เอาเมล็ดมะละกอเนี่ยแหละไปปลูกในอาณานิคมต่างๆทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลย รวมไปถึงประเทศไทย ทีนี้จุดกำเนิดมันมาแล้ว พอเมล็ดมะละกอมาถึงประเทศไทยนะ มันไม่ได้ถูกมองว่าเป็นผลไม้รสหวานเหมือนในต้นกำเนิด คือที่อื่นเขาจะกินกันเมื่อมันสุกเท่านั้นให้มันหวานๆกินเป็นผลไม้สุก แต่ว่าคนไทยเอามากินดิบกันเฉยเลย เอามาทำเป็นเมนูหลายๆอย่างอย่างส้มตำอย่างนี้ แล้วไปๆมาๆมะละกอที่มาโตในประเทศไทยมันก็เหมือนกับว่าได้ซึมซับกับบรรยากาศในประเทศไทยทั้งดินสภาพอากาศต่างๆ มันกลายเป็นอีกแบบหนึ่งขึ้นมาเลย เป็นมะละกอไทยของจริงแล้ว มันกลายเป็นมะละกอที่เพื่อมาทำเป็นอาหารโดยเฉพาะไม่ได้เอามาทำเป็นผลไม้ แต่ก็กินเป็นผลไม้ได้แหละเมื่อมันสุก ทีนี้มะละกอไทยกลายเป็นว่าต่างประเทศเขาอยากจะได้กัน เห็นคนไทยกินแล้วมันแซ่บมาก แม้แต่ญี่ปุ่นนี่ก็ยังสั่งมะละกอไทยไปทางรถไฟเลยนะสมัยก่อน แต่ว่าตอนนู้นนี่จะเอาเป็นไปกินเป็นแนวหวานครับ ก็คือกินตอนมันสุก ทีนี้หลายๆคนสงสัยว่าอ้าวแล้วต่างชาติเขารู้จักมะละกอไทยได้ยังไง ถ้าเกิดว่าไม่เคยมาไทยก่อน การขนส่งมะละกอไปครั้งแรกนะ ให้ชาวต่างชาติได้ลองกินก็คือมาจากคนนี่แหละ สมัยช่วงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ ตอนนั้นคนไทยเริ่มเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศมากขึ้นครับ ไปไม่ไปตัวเปล่านะ พกเม็ดมะละกอไปด้วย เออ แล้วก็เอาไปปลูก แล้วก็จะได้กินมะละกอพันธุ์ไทยไง เพราะว่ามันเอาไปทำอาหารได้หลายอย่าง แล้วก็ดันโตซะอีกในต่างแดน มันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกเหมือนกันนะ ชาวต่างชาติเขาเอาเม็ดมะละกอของเขาเนี่ยมาปลูกในไทย แล้วก็โตมากลายเป็นพันธุ์ไทย เราก็เอาเมล็ดของเราเนี่ยไปปลูกที่นั่นต่ออีก แล้วมันจะโตมากลายเป็นพันธุ์ของทางต่างประเทศอีกไหมล่ะเนี่ย อ่ะมาดูชาวต่างชาติพูดถึงมะละกอไทยกันบ้าง คนแรกเขาบอกว่าผมอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะ ที่บ้านผมมะละกอมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของผลไม้ในจานอาหารเช้า หรือไม่ก็ใส่ในสมูทตี้เท่านั้น รสชาติของมันก็จะหวานๆนุ่มๆ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครจะสนใจมันมากนัก คือมันเป็นผลไม้ที่ไม่โดดเด่นอะไรเลย ประมาณว่ามีก็ได้ไม่มีก็ลืมมันไปซะอะไรแบบนั้น ดังนั้นตอนนั้นผมมาถึงประเทศไทยครั้งแรก เพื่อนคนไทยน่ะชวนไปกินส้มตำ ไม่รู้คิดยังไงของเขาผมน่ะรู้สึกสับสนมากเลย ที่เห็นมะละกอดิบเอามาสับเป็นเส้น แล้วก็เอามาตำรวมกับพริกมะเขือเทศ ถั่วฝักยาว แล้วก็มีการปรุงรสด้วยน้ำปลา มันดูเป็นเมนูที่น่ากลัวเหลือเกิน แต่ก็ต้องลองชิมเพื่อนสั่งมาแล้ว พอชิมคำแรกปุ๊บชีวิตผมเปลี่ยนเลย ความกรอบของมะละกอดิบที่ผมไม่เคยได้กินแบบนี้มาก่อน ความเผ็ดที่มันรุนแรงมาก รสเปรี้ยว เค็มหวานที่มันผสมผสานกัน อันนี้มันเป็นรสชาติที่ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเลย นี่มันเป็นของกินประเภทไหน ผมว่ามันคงไม่ได้เป็นแค่เมนูหรอก แต่มันเป็นเหมือนประสบการณ์ที่ทำให้ผมนะมองมะละกอในอีกรูปแบบหนึ่งเลย มะละกอดิบก็กินได้ ผมก็ไม่นึกมาก่อนว่าผลไม้ธรรมดาธรรมดาแบบนี้จะนำมาสร้างสรรค์เป็นเมนูที่ทรงพลังได้ขนาดนี้ มันเป็นความอร่อยที่หาไม่ได้ในประเทศผม มีคนมาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าผมเข้าใจเลย ผมมาจากฝรั่งเศส ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ คนไทยกินมะละกอดิบ แต่พอได้ลองกินจริงๆแล้วมันเผ็ดมากน้ำตาไหลเลย ตอนนี้ผมก็อยากจะลองกินอีกเรื่อยๆ ผมก็สั่งแบบเผ็ดน้อย คนต่อมาบอกว่าผมนึกถึงตอนที่ไปอิตาลีเลยที่นั่นน่ะเขาจะเอามะเขือเทศไปอบกับชีสแล้วก็น้ำมันมะกอก มันต่างจากที่บ้านผมที่กินแต่มะเขือเทศสดๆ มันก็ทำให้ผมเข้าใจเลยว่าอาหารแต่ละที่เขาก็มีวิธีสร้างสรรค์วัตถุดิบที่แตกต่างกันจริงๆ ทั้งดิบทั้งสดแล้วแต่ว่าจะเอามาทำอะไร คนต่อมาน่าจะเป็นคนไทยบอกว่านี่คือมนต์เสน่ห์ของส้มตำเลย แต่ละภาคก็จะมีส้มตำที่รสชาติไม่เหมือนกันด้วยนะ แล้วก็มีตำหลากหลายแบบ ถ้ามีโอกาสลองไปชิมส้มตำทางภาคอีสานดู รับรองว่ารสชาติจะเข้มข้นและเผ็ดกว่ามาก อ้าว นี่มันเป็นการโฆษณาที่ดีหรือเปล่าเนี่ย มันจะเผ็ดกว่านะ เหมือนกับว่าไปกินผัดกะเพราที่ภาคเหนือ แล้วเราก็ไปบอกว่า เฮ้ย อยากกินเผ็ดกว่านี้ไปกินที่ภาคกลางสิ เอาแทนที่จะพูดถึงความอร่อยดันพูดถึงความเผ็ด คนต่อมามาจากอินเดียเขาบอกว่าเข้าใจเลยว่าแต่ละคนรู้สึกยังไง ผมเคยพยายามจะลองทำส้มตำกินเองที่บ้านนะหลังจากที่กลับมาจากไทย แต่ว่าใช้มะละกอที่หาซื้อได้จากตลาดท้องถิ่นที่นี่แหละที่มาทำแล้วมันไม่ work เลย มะละกอดิบที่นี่พอเอามาสับแล้วมันจะค่อนข้างนิ่ม มันจะมีรสชาติที่ออกจะขมๆหน่อย ทีนี้พอนำมาตำรวมกับเครื่องปรุงแล้ว มันเละไปหมดเลย มันไม่มีความกรอบความกรุบที่เป็นเอกลักษณ์แบบส้มตำไทยทำ ปรากฏว่ามันล้มเหลวกินไม่ได้ อุตส่าห์จะตำให้คนในบ้านกิน แต่พอผมได้ลองชิมส้มตำที่ทำจากมะละกอพันธุ์ไทยจริงๆอีกครั้งหนึ่งนะผมรู้เลยว่าความแตกต่างมันอยู่ที่ตรงนี้นี่เอง มะละกอไทยเวลาที่สับเป็นเส้นแล้วมันจะกรอบแล้วก็แน่นกว่ามาก มันไม่เละนะ แล้วมันก็ยังคง texture ที่ยอดเยี่ยมเอาไว้ได้ มันทำให้ส้มตำน่ะถึงอร่อยได้ขนาดนั้น ประสบการณ์ในเรื่องนี้ทำให้ผมรู้เลยว่าการทำอาหารวัตถุดิบแต่ละชนิดของแต่ละประเทศ มันมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันอย่างมาก ไม่สามารถจะทดแทนกันได้เลย คนต่อมาบอกว่ามะละกอมันก็คือผลไม้รสหวานที่เอาไว้ใส่ในสลัดหรือไม่ก็ของหวานเท่านั้นในสมัยก่อนนะ จำได้เลยว่าตอนที่เห็นมะละกอสีเขียวๆในตลาดไทยครั้งแรกน่ะก็นึกว่ามันคืออะไรสักอย่างที่คล้ายๆฟักหรือไม่ก็แตงกวาขนาดใหญ่ ไม่นึกเลยว่ามะละกอที่ยังไม่สุกจะนำมาขายกัน และนำมาทำอาหารกันได้ซะด้วย ผมค่อนข้างรู้สึกทึ่งมากที่คนไทยสามารถนำเอาวัตถุดิบที่ทุกคนรู้จักกันในฐานะผลไม้ มาเปลี่ยนเป็นส่วนประกอบหลักในอาหารคาวรสเผ็ดร้อนได้ อันนี้มันแสดงให้เห็นถึงความอัจฉริยะในการทำอาหารของคนไทยจริงๆ มันไม่ใช่แค่การทำอาหาร แต่นี่เป็นการคิดนอกกรอบเกี่ยวกับส่วนผสมและรสชาติโดยสิ้นเชิง อ่า ถ้าจะพูดถึงความต่างของมะละกอดิบแต่ละพันธุ์นี่ เออจริงๆมันก็ต่างกันนะ เพราะว่า เคยเอามาลองกินมะละกอดิบบางอย่างนี่ก็เป็นแบบกรอบๆเลย แล้วก็อาจจะยางเยอะ ส่วนบางพันธุ์นี่ก็มาแบบมันนิ่มมันไม่ค่อยเด้ง มันจะเหมือนกึ่งสุกตลอดเวลาตั้งแต่มันยังดิบอยู่ แล้วก็มีบางพันธุ์นะยังกระแตงกวา พอมาสับทีนึงนี่เละตุ้มเป๊ะไปเลย เออ นี่ขนาดว่าดิบมียางอยู่ด้วย เพราะงั้นก็เลยสรุปได้ว่าการจะตำส้มตำมะละกออะไรนี่ มะละกอก็ถือว่าเป็นวัตถุดิบที่สำคัญนะ มันก็ต้องเป็นพันธุ์ไทยจริงๆ นี่แหละชาวต่างชาติก็ถึงได้บ่นๆกันว่าเวลาที่จะหัดทำอาหารไทยนะนะ วัตถุดิบหลายๆอย่างมันก็ต้องเป็นวัตถุดิบที่มาจากไทยเท่านั้นไม่สามารถเอาอย่างอื่นมาทำทดแทนได้เลย พออยากจะทำอาหารไทยในประเทศของเขาอย่างในญี่ปุ่นหรือว่าในอเมริกาเองเนี่ยก็ทำลำบากครับ เพราะว่าวัตถุดิบมันไม่ใช่ โหระพาเหมือนกัน แต่ต้องถามว่าโหระพาจากไทยหรือเปล่า ใบกะเพราเหมือนกันเนี่ยกะเพราจากไทยไหมพริกล่ะจากไทยไหมอ่าถ้าเป็นจากที่อื่นชื่อเดียวกันมันก็ไม่ได้อยู่ดี อาหารไทยนี่ทำยากจริงๆ นี่ขนาดว่าส้มตำนะ ยังต้องใช้มะละกอไทยอีกอ่ะมีมะละกอไทยไหมไม่มีอย่าริทำเอาไว้ไปไทยก่อนค่อยกินอ่ะก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ